เชิญเสด็จพะยะค่ะ
และฉากนี้พาพี่น้องชมบทบาท จากพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอกสอนท่าเรือหรือว่าสอนรามเนกลาภนะครับ ไล่ลำระบำไม้กับพี่น้องได้ชมกัน ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานครับพี่น้อง ไล่ลำระบำไม้กับพี่น้องได้ชมกัน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรเวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานครับศิลปินยังออกกันไม่หมดครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้พบกับนางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชร น้องดวงเก้าพระเอกน้องวิกครับ และอีกหลายท่านด้วยกันครับพี่น้อง สำหรับงานการแสดงของสอนรามตั้งแต่คืนนี้ ยันสิ้นเดือนพฤษภาครับพี่น้อง มีกันทุกคืนจะไปว่างเอาเดือนมิถุนาเพียงไม่กี่คืนครับ สำหรับพี่น้องที่มาจากเขตดำเนินครับวัดปราสาทสิทธิ์ คืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับพบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรพี่น้องที่มาจากเพชรบุรีก็ คืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์วัดเขาปากช่องนะครับ บ้านท่าแรงอำเภอท่ายางเพชรบุรี งานการแสดงของเรามีกันทุกคืนครับแล้วแต่ว่าจะไกลจะใกล้ ปลายเดือนนี้ครับไปอยู่ที่จังหวัดประจวบ อำเภอปากน้ำปานครับพี่น้องสองคืนครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็เขาย้อยเพชรบุรี พี่น้องที่มาจากนครปฐมก็คืนวันที่ห้ามีนาวัดละมุดนะครับนครชัยศรีนครปฐม พบกับทีมงานสอนรามครับ พระเอกสอนรามขี่ม้า สองดาวตลกขี่หมูครับ ไม่ว่าจะขี่ม้าหรือขี่หมูนะครับ หากว่ารำพร้อมเพรียงแล้วมันดูสวยงามครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราร่วมแรงร่วมใจกันงานนั้นก็ไปได้สวยครับพี่น้อง พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เนี่ย ให้ประชาสัมพันธ์ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดศาลาตึกบอกเดี๋ยวถ้าสอนรามเลิกแล้ววอนแม่แม่ของสอนรามช่วยไปปิดทองหลวงพ่อด้วยครับนี่ตะกี้คณะกรรมการมาส่งข่าวนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ เอาสอนรามรับรางวัลก่อนครับตอนนี้ ขอบคุณครับ สำหรับคุณแม่ครับมอบรางวัลให้กับหลานชายสอนรามครับ อ้าวดาวตลกทั้งสองเต้นต่อไปครับเต้นต่อไปเต้นต่อไปเต้นไปเรื่อยๆ นี่ครับ สำหรับพี่น้องสนใจทีมงานสอนรามน้ำเพชร ก็ต้องติดต่อเสียเนิ่นนะครับประกันความผิดหวังนะครับ สำหรับปีห้าเจ็ดมกราคมกุมภามีนาเมษานี่เหลือเดือนละไม่กี่คืนเลยครับพี่น้อง เพราะมีเจ้าภาพ ทำหนังสือสัญญา ติดต่อไว้อยู่แล้วครับพี่น้อง เออ เนี่ยครับดูการเหยาะย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวดูการหมุนตัวครับจะพร้อมเพียงครับถ้าพร้อมแล้วดูสวยครับเนี่ย เฮ้ย จิ๊บเอาแล้วชักพร้อมใครพร้อมมันครับนี่ ไอเบลไม่ต้องแกล้งครับเป็นจริงครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยครับชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน ปีนี้สิบหกขวบแล้วครับสำหรับสอนรามครับพี่น้อง อัลบั้มเพลงของสอนรามในชุดน้ำตาเพชรครับพี่น้อง ใกล้ที่จะออกวางแผงแล้ว พี่น้องมีอันดำก็ดูทางช่อง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อ่ารับรางวัลก่อนหนูสอนรามใช่ไหมแม่อ่าทางด้านนี้ไงหนูนี่ครับ อ่าเชิญตลกเต้นชะลอไว้ก่อนเขาไม่ได้เรียกมึงนี่ ขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับสอนรามครับ เออ เอาได้เว้ยนั่น โหรานิดครับ ขอบคุณครับ คุณแม่ มอบรางวัล ให้กับดาวตลกคนละหนึ่งพันบาทครับขอบคุณมาก ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวใจสักนิดครับพี่น้องที่ถามหาน้องน้ำเพชรครับ นางบนอุ้งอิงอุ้งอิงอยู่หลังเวทีครับอยากจะออก เอาเลยครับไอ้ดาวร้ายน้องแชมป์แอคไปตั้งแต่หัวค่ำแล้ว นี่
ใครวะเนี่ย กูเอง มีนามว่าสมิงเลิศฟ้าเป็นคนที่ฆ่ากษัตริย์แสงสุริยาแห่งอโยธยานคร ท่านเป็นใครกัน
เราเองที่นามว่านพดล เป็นแม่ทัพคนใหม่ แห่งแผ่นดินอโยธยา ที่มาวันนี้ ตั้งใจจะมาแก้แค้นแทนองค์แสงสุริยาและพ่อพระป่าไพรีของกูที่ถูกพวกมึงฆ่าตายไงนะ
เก่งจริง วิ่งเข้ามาเออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าช้าใหญ่
ทำไมเรียกร้องจังมึง
ถ้ามึงเป็น
มันท้ากู
ลูกผู้ชายเอิงเอยใจสู้ เอยโอละนาย
นี่ยืนเฉยๆปล่อยเขาร้องมาล่ำให้
เข้ามา
เข้ามา
ลิเกนักล
กูก็คนอโยธยา เอ้ยกล้าไม่กลัววันนี้จะมา ตัดหัวเอ้ยเอ้ยชาว หงสา
ฮัน
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้นครับ
เฮ้ยฆ่ามัน
เอาแล้วครับ ชมการต่อสู้จาก เลขสอนรามครับเอากดให้หน่อย นี่สมน้ำหน้าครับแอคจังเลยนี่ เอา เอาเฮ้ยนั่นวิ่งสวนกันด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกเดียวกันจำกันไม่ได้แล้วมาโชว์เมื่อวันก่อนยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยครับ นี่ครับเนี่ย โอ้โหเก่งนี่ ชมการแสดงกัน